ก็ต้องบอกเลยว่าทำ performance นะคะได้ดีไม่มีตกแถมสะใจแฟนนางงามสุดๆไปเลยค่ะสำหรับตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยแอนโทเนียโพซิ้วนะคะ Miss Universe Thailand 2023 ที่บินลัดฟ้าลุ้นคว้ามง 3 กับการประกวด Miss Universe 2023 นะคะที่ปีนี้ค่ะจัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์และจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 72 แล้วล่ะค่ะโดยแอนโทเนียโพซิ้วนะคะก็จัดเต็มทำได้อย่างเต็มที่ในรอบ PreliminaryCompetition นะคะและรอบชุดประจำชาตินะคะทั้งการแนะนำตัวชุดว่ายน้ำชุดราตรีรวมไปถึงชุดประจำชาติที่เธอนะคะเดินด้วยท่วงท่าสง่าฟอร์มดีไม่มีตกค่ะสะกดสายตาคนดูที่ชมสดในหอและชาวเน็ตคนไทยที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดค่ะแต่ชุดที่ทำเอาแฟนๆนะคะต้องขนลุกซู่และสะกดทุกสายตาคนดูได้มากที่สุดนั้นก็คงจะเป็นชุดประจำชาติเทพธิดาอาณาจักรอยุธยาโดยออกแบบโดยห้องเสื้อผ้าทรงเสน่ห์ลายอย่างนะคะโดยแอนโทเนียค่ะได้แสดงให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นถึงประวัติศาสตร์และก็ความเป็นไทยผ่านชุดนี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากรูปปั้นพระแม่ธรณีในช่วงยุคสมัยอยุธยาของอาณาจักรสยามที่มีอยู่ในช่วงทศวรรษที่ 14-18 ค่ะ ก่อนที่แอนโทเนียโพซิ้วนะคะจะได้ออกมาโพสต์ข้อความค่ะผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะหลังจากประกวดเสร็จสิ้นโดยระบุข้อความที่ว่าในส่วนของชุดประจำชาติเป็น part ที่ฉันเนี่ยชอบเสมอมักจะทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกท่วมท้นเพราะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างที่สุดที่ได้เป็นตัวแทนนำเสนอประเทศที่แสนงดงามของฉันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้ว่าในส่วนนี้ของการประกวดจะไม่ถูกตัดสินแต่มันได้ย้ำเตือนให้ฉันได้รู้ว่าทำไมเราทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่เรามาเพื่อเฉลิมฉลองให้กันและกันในฐานะเพื่อนมนุษย์และนานาชาติที่อุดมไปด้วยวัฒนธรรมมรดกและเรื่องราวต่างๆที่ต้องการจะบอกเล่าและแสดงให้โลกรู้งานนี้นะคะนอกจากแฟนนางงามและก็คนในวงการค่ะเข้ามาให้กำลังใจแอนโทเนียโพซิ้วนะคะกันอย่างมากมายแม้แต่สาวอิงฟ้า วราหะนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ค่ะซึ่งอยู่ต่างเวทีนะคะแต่วันนี้หัวใจเดียวกันคือหวังให้ไทยนะคะคว้ามง3ในการประกวด Miss Universe นะคะก็ยังได้เข้าไปเม้นให้กำลังใจแอนโทเนียด้วยข้อความที่ว่าสวยมากๆพร้อมอีโมจิมงกุฎนะคะทำแฟนๆนางงามเนี่ยเห็นเม้นแล้วต่างก็ชื่นอกชื่นใจอยู่ไม่น้อยค่ะ รวมไปถึงเทียนทวีพานิชพันธ์นะคะ รองอันดับ1 Miss Grand Thailand 2023 ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า yes queen และมาเลียนะคะรองอันดับ2 Miss Grand International 2023 ค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันว่าว้าว ด้านค่ะอย่างมิเชลค่ะ ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยข้อความสั้นๆนะคะทำแฟนๆถูกใจอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกัน ขณะที่น้ำพัชรพรนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ค่ะ ก็เชียร์ถึงขั้นที่โพสต์ภาพของแอนโทเนียนะคะในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นที่ว่า โอ้ ทารกความลับของราชินีไทยแลนเดีย อย่างไรก็ตามค่ะหลังจบรอบชุดประจำชาตินะคะแม่ปุ้ย TPN ค่ะ ก็ได้เข้าไปหาแอนโทเนียนะคะซึ่งในช่วงหนึ่งของคลิปค่ะแอนโทเนียนะคะก็ได้เล่าว่าตนเนี่ยได้ไหว้พระแม่ธรณี แล้วก็ย่าโมก่อนขึ้นเวทีอีกด้วย
มาก่อนนะ โอ้ย ลูก
รองเท้าในตำนาน
รองเท้าในตำนาน
ได้ใส่ละ
ไหนเลยได้ใส่แล้วใช่ไหม สุขภาพแข็งแรงดีนะฉันงงมากเลยมีคนทัก
ไม่ได้ป่วยอะไรเลยค่ะหนูเห็นในคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้บอกว่าหนูป่วยไม่ได้ป่วยอะไรเลยหนูหายแล้วตั้งนานหนูไหว้ พระแม่ธรณีกับแม่ย่าโมก่อนขึ้นเวที
ฮะ เห็นไหมลูกแล้วลูกรู้ไหมอีกอันหนึ่งที่หนูอาจจะยังไม่มีเวลาอ่านเนาะ ช่วงที่คนอื่นๆเดินออกมาเน็ตมันกระตุก
เนาะ
ใช่ คุณพูดแล้วจะขนลุกอีกแล้วอะแต่ตอนที่พระแม่ธรณีมา smooth ไม่มีเน็ตกระตุกเลย อันนี้เป็นเรื่องที่คนโจษจันพูดกันมากแล้ว พรุ่งนี้ทุกคนใครอยากโชคดีอยากมงคลไปไหว้พระแม่ธรณีไปกราบพระแม่ธรณีเพราะว่าเน็ตดูไม่กระตุก แล้วทำ airtime ได้ดีมากแม่ส่งเสียงไปหาหนูอะแต่แม่รู้ว่าหนูไม่มีเวลาฟังหรอก
ก็เรียกได้ว่าใจแม่มามงสามไม่ไกลเกินเอื้อมจริงๆค่ะ แล้วอย่าลืมร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะคะแอนโทเนียโพซิลค่ะ ในรอบตัดสิน final นะคะในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้กันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ